ได้ครับผม รถผมหมุนไปข้างหน้านานกว่าข้างหลังอีก
โอเคครับกราบสวัสดีครับทุกคนนะครับ นะวันนี้เราก็อยู่กันที่เชียงใหม่นะครับผมมาในตัวเมืองเลยนะเดี๋ยวมาเจอกับคิวเคโต้ด้วยนะครับ
ครับ
นี่ช่องคิวเคโต้ครับฝากด้วยครับพอดีน้องมาเจอนะวันนี้นะฮะ
ครับ
แต่วันนี้คือมาเป็นมือกล้องให้ผมครับ
วันนี้เป็นมือกล้องถ่ายถ่ายคลิปรีวิวรถนะพี่
พอดีอยู่อยู่ด้วยกันทั้งวันเลยฮะแล้วก็มีน้องอ้วนนะครับได้ติดต่อมาในปีสองปีแล้วครับ <laughs> น่าจะปีสองปีแล้วครับคือนานมากนะฮะก็ ผม ผมจำได้อยู่แต่คือผมลืมแชทครับแชทมันหายแล้วก็ทักมาปุ๊บแล้วก็แชทหายอีก
ใช่
<laughs> แล้วก็ล่าสุดวันนั้นผม stream อยู่นะครับน้องเกก็ทักมานะครับตอนนี้เราอยู่ที่
หนอง
ที่ไหนอะ
หนองปลาคังครับ
หนองปลาคั่งนะครับเชียงใหม่นะฮะก็อยู่ที่
เชียงใหม่ครับ
บ้านของน้องอ้วนนะครับคนนี้ได้ข่าวว่าไงนะดังใน
ดังใน TikTok ครับอืมอินโดครับอืม
อืมวัยรุ่นอินโด
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปไปหาเจ้าตัวเนาะอยู่ข้างในเลยครับ เดี๋ยวก็มาเจอเจ้าตัวนะครับเจ้าของบ้านนะคืออู่ที่นี่ซุ่มมากเลยผมโอ้สุดยอดจริงๆฮะเดี๋ยวมาเจอนี่ครับน้องอ้วนครับ
ครับเดี๋ยวครับ
ติดต่อพี่มานานยังเนี่ยเรา
เป็นปีแล้วพี่
เป็นปีครับเพิ่งมานะครับเห็นไหมแสงเห็นไหม
เห็นครับพี่
นะฮะแล้วก็วันนี้เราเรามาอยู่ที่ไหนฮะตรงตรงนี้ เราคือแบบที่บ้านหรือว่าเป็นอู่เป็นบ้านเลยครับ
อยู่ บ้านครับ ครับ
อ๋อ คือตอนแรกมาเมื่อกี้ตกใจครับเข้าไปดูโอ้รถรถเยอะจริงๆครับทั้งคุณพ่อด้วยก็ชอบแต่งรถใช่ไหม
ครับผม
เป็น 2 จังหวะด้วยนะครับแล้วตัวเราเน้นอะไร
หมดแล้วพี่
เน้นรถอะไรหมดเลยอ๋อเดี๋ยวพาไปดูรถหน่อย
ครับ ได้ครับ
นะครับเดี๋ยวพาไปดูรถหน่อยคืออึ้งเหมือนกันนะครับผมตกใจเพราะว่า ไม่คิดว่าจะมีแบบนี้นะคือแบบส่วนตัวมากครับ อยากมีเหมือนกันเนี่ยอยากทำแบบนี้เหมือนกันที่บ้าน
ครับ ต้องจัดพี่
ที่ไม่พอนะครับเดี๋ยวน้องอ้วนพามาดูนะครับรถ นะฮะก็เป็นคลังเก็บรถเลยใช่ไหมตรงนี้
ครับอันนี้ไว้เก็บรถครับ
อ๋อ คันนี้เหรอคิวที่ว่าดังใน TikTok อ่ะ
ใช่ครับพี่คันนี้เลยครับที่ดังใน TikTok
โหยอดวิวเยอะไหม
ได้ครับผม รถผมหมุนไปข้างหน้านานกว่าข้างหลังอีก
เยอะอยู่พี่เป็นแสนอยู่ครับ
เป็นแสนเลยเหรอ
ครับ
โอ้ แล้วเรา TikTok คนติดตามเยอะไหม
หมื่นกว่าพี่
หมื่นกว่า
ครับ
ดังเรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องเนี่ยพี่ดีมเนี่ย
เรื่องรถคันนี้คันคันเดียวเหรอ
ครับ
โอ้โห
ลงอันอื่นคนไม่ดูพี่
โอ้โหเจ๋วว่ะแต่พี่ก็ไม่ค่อยเล่น TikTok เล่นไม่เป็น
ครับ
แล้วก็พี่เบียร์ก็คนติดตามเยอะเหมือนกัน
เยอะพี่พี่เบียร์
เออรู้รู้จักเห็นไหม
ครับ
เออวัยรุ่นอินโดครับอันนี้มาดูวัยรุ่นอินโด นะ ก็จุดเด่นที่คนดูเยอะๆนี่คืออะไรฮะ
สเตอร์ครับพี่
สเตอร์
ครับ
แล้วก็ล้อใช่ไหม
ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเรามาดูเบื้องต้นก่อนข้างข้างในนะครับว่ามีอะไรมั่งนะฮะเดี๋ยวให้น้องน้องอ้วนแนะนำเลย ว่ามีอะไรมั่งฮะ
นี่เป็นดีมครับ
เป็นดีม
ดีมซูเปอร์ครับ
เป็นดีม Super Cub นะครับคันนี้แล้ว คันนี้ก็ทำไปเยอะเลยเนาะ
เยอะพี่
เยอะเลยแล้วครับคันนี้นะครับ
เป็นเวสป้าครับ
เวสป้า
ครับอันนี้เพิ่งเอามา
ตัว เพิ่งเอามาเป็นของใครฮะของเราเหรอ
ครับของผมครับ
ขี่คือเน้นอะไรเน้นใช้งานหรือว่าไปโรงเรียนครับ
ใช้งานสวยงามพี่
อ๋อแล้วคันนี้อีก
ครับ แล้วก็รถไปโรงเรียนแต่มาทำเยอะครับเลยเอาเวสป้ามา
เป็น อ๋อมันทำเยอะไปจอดแล้วอะไรหาย
วางพี่
<laughs> กลัวอะไรหายใช่ไหม
ครับ
อ่าโอ้เวสป้าโอ้แล้วคันนี้อะไรเนี่ย
เป็นเวฟครับอันนี้ของแม่ครับ
อ๋อของแม่
ครับ
ของแม่ก็แต่งใส่ล้อสี
ครับ
ไปดูคิวเคโต้ดู โอ้รถแม่นะครับ ไปตลาดนะฮะคันนี้แต่มีแค่ล้อใช่ไหมฮะคันนี้
มีล้อมีน็อตครับน็อตแข็งโชค
อ๋อมีน็อตไล่น็อตด้วย
มีเบาะครับ
โอ้โหแล้วคันนี้
นี่ของพ่อครับ
ของพ่อ
ครับ
เป็นสมายนะครับตัวนี้
สมายดิดหลังเลย
สมายดิดหลังชกเดี่ยวใช่ไหม
ครับ
เออสมายมีไม่มีดิดเนาะ
ครับ
นี่ใส่อ๋อมีดิดหลังด้วย
ของเทน่าครับ
อ๋อเหมือนเท่นแน่ นะครับโอ้โหแล้วเกียร์กี่เกียร์นะครับ
ห้าเกียร์ครับ
ห้าเกียร์เป็นใช้ใช้ของชุดเทนแน่แล้วครับ
ห้าเกียร์ครับ ครับ
อ๋อแล้วตัวนี้โนวา
โนวา
อืมโนวาเป็นตัวไหนครับตัวนี้
ตัวสี่เกียร์ครับ
สี่เกียร์
เอาทำเป็นห้าเกียร์
ทำเป็นห้าเกียร์
ครับ
โอ้ แจ๋วเลยนะครับ เป็นมันเป็นตัว
ตัวอาร์
หน้ากากเล็ก
ครับ
หน้ากากเล็กเนาะ
ครับ
แต่เราทำเป็นห้าใช่ไหม
ครับ
อ๋อพวกนี้ทำเครื่องไหมพวกสอง
ทำหมดเลยครับ
ใส่ลูกอะไรครับ
ลูกประมาณไอ้สองคันนี้ลูกแดดครับ
อ๋อลูกเด็ดนะฮะแล้วก็คันนี้มีแดดเลยนะครับเป็นท้ายไฟเขาเรียกว่าไฟกลมเหรอ
ครับตัวเก่าครับไฟโกง
ตัวเก่า นะฮะตัวนี้ทำเยอะไหมฮะ
เยอะอยู่ครับ
โอ้โหตุ้ยตุ้ยกาลาดเหรอฮะทำไมชื่อคุณคุณกาลาดกาลาดนี่แปลว่าอะไรเนี่ย
ลงรถครับ
ลงรถอ๋อเออเพราะว่าเห็นคนใช้หลายคนว่ากาลาดกาลาดเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจ นะแล้วก็ตัวนี้รอทำอะไรฮะ
รอเครื่องครับ
รอเครื่องเป็นรถลูกค้าว่ารถของเราครับ
ครับ รถผมนะครับ
โอ้ทำไมทำเยอะอ๋อนี่ของพ่อ
ครับอันนี้อะไรเหลือเอามามาทำ
อ๋อเพราะว่ารถพวกนี้เราต้องซื้อมาหลายคันหรือว่าไง
ใช่พี่บางทีก็เอาเอาเครื่องเอาอะไร
อืมเพราะว่าเราเอาชุดเกียร์มาใส่พวกนี้ใช่ไหมแล้วมันอะไรมันเหลือใช่ไหมว่าไง
ครับใช่ครับ
อะไรเอาสร้อย โอเคนะฮะแล้วก็เห็นมีชาลีด้วย
ครับ
นะครับนี่ผมก็พวกผมก็เล่นอยู่เหมือนกันนะแต่นี่แต่งสวยครับผมวันนี้เข้าป่า <laughs> นี่แต่งสวยนะครับเป็นเครื่องรีฟานแล้วครับ
ครับร้อยสิบครับ
อืม เครื่องรีฟานร้อยสิบนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดังอะไรไม่รู้นะ สร้อยดังโดนไม้ถอดเลยเดี๋ยวหานี่ นะครับ อ๋อตัวนี้ไม่มีคลัตช์นะฮะ
ครับ
ก็ได้ทำเครื่องไหมฮะตัวนี้
ไม่ทำครับเดิมๆครับ
อ๋อแล้วป้ายทะเบียนนี่คือยังไง
รอครับรอทำอยู่
รอทำ
ครับ
โอ้เพราะตอนนี้เหมือนกับพี่ดูในกลุ่มอะชาลีเหมือนแบบ มีทะเบียนนี้ ไปสี่หมื่นเลยนะเห็นไม่ใช่ไหม
เยอะครับ ใช่ครับ ใช่
เออ ไปไกลนะครับตอนนี้ โอ้โหรถเยอะมากนะฮะแล้วก็พวกนี้ก็เป็นอะไหล่ของร้านใช่ไหมครับ
อะไรดีมนะครับ
อะไหล่ดีม
อันเก่ามานะครับ
อ๋ออันเก่า คือพวกนี้เราเราทำเองเลยใช่ไหมครับ
ครับทำกับเพื่อนครับอีกคนครับ
ทำกับเพื่อน แล้วพ่อ
พ่อก็ทำด้วยพี่
ทำด้วยแต่ส่วนมากเราทำเองเลย
ว่างๆครับ ครับใช่
โอ้โหเก่งว่ะแล้วแล้วเป็นจากไหนอ่ะ
ก็เมื่อก่อนก็อยู่ตามร้านนะพี่ไปทำที่ร้าน
อ่า
แล้วมันช้าพี่
อ่า
ผมเลยทำเองซื้อทำเอง
โอ้โห อืมใช่เนาะใช่เนาะ
ครับ
ทำเองมัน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 กว่าเนาะ
ใช่พี่
โอ้เจ๋งว่ะเป็นไงบ้างคิว
ยอดเลย
เจอแหล่งเจอแหล่ง
เจอแหล่งนะพี่เจอ
เจอแหล่งเดี๋ยวเดี๋ยวช่องนี้มาเหมือนกัน
ครับได้พี่
<laughs> เพอมามามาเดี๋ยวพี่คือตอนนี้มันเย็นนะครับแล้วก็ แสงมันน้อยนะครับอาจจะถ่ายได้ไม่เยอะ นะครับก็พวกนี้เรารับทำไหม
ได้พี่
รับทำเลยเลยใช่ไหม
ครับรับทำได้ครับ
อ๋อเมื่อกี้ก็มีรถเด็กไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ติดต่อยังไง
เฟซบุ๊ก ก็ได้พี่
อ๋อ
ครับ
แล้วตัวเรานี่ดังไหมในเชียงใหม่เนี่ยเรามีใครทักไหม
ไม่มีพี่
ไม่มีเลยเรียนที่ไหนฮะ
เรียนเทคนิคครับ
เทคนิคอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบช่างช่างยนต์เหรอ
ก่อสร้างครับ
ก่อสร้างโอ้โหคนละสายเลย แจ๋ว <laughs> โอ้โหถือว่าสุดยอดนี่นี่ดูอะไรโอ้คาบูเยอะมากนี่ โอ้นี่ก็ซื้อมาเทสรถเหรอครับว่าไง
ครับพี่ซื้อมา ลองดูพี่
อืม เออเจ๋งว่ะเออนี่มีพวกล้อนี่คือยังไงครับ
ล้อเก่าพี่ล้อ ดี ไอ ดี ล้ออะไรนะครับ
อ๋อจะไปไปได้เหรอครับเอาไปได้เหรอว่าไง
ครับพี่
แล้วขายไหมอย่างเงี้ย
เก็บพี่
เก็บ
ครับ
อ๋อซื้อเก็บเลย
ครับ
โอ้หลายตังค์เนาะดีดีเนาะอันนี้ไปหาแถวแถวไหนฮะ
ครับ พี่บางทีก็ได้รถมาล้อติดไงพี่
อ๋อ พี่เห็นเขาไปได้กันขายกันคู่ แค่ไม่ได้ก็พันห้าแล้วมั้ง
ครับใช่ครับ
ไปได้ก็โอ้หลายพันอยู่อะ มีโอ้อะไรเพียบเลยครับ อ๋อตั้งซี่ได้หมดเลย
ได้ครับ
โอ้ เออเดี๋ยวพี่ มาทำที่นี่ดีกว่า <laughs> น่าจะไวดีวะ
ได้พี่
เออโอเคก็ประมาณนี้นะครับของตุ้ยนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเจาะของตัวนี้ดีกว่าที่เป็นตัวที่แบบ มีคนดูนะครับใน TikTok เนี่ยเยอะเนาะนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างแล้วก็แต่งพอสมควรนะครับเยอะเลยนะครับสเตอร์เล็กมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวว่างเดี๋ยวผมค่อยมาอีกทีนะครับพวกนี้เราเราขี่ได้ไหม
ขี่ด้วย
เอาเอาเอามาขี่ได้ไหม
ได้พี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่ว่างอีกที
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่เหมือนว่าจะมีจะได้ไปสุราษฎร์อยู่เนี่ยงานกมสิบแปดเดี๋ยวดูก่อนเป็นไงเพราะว่าพี่เอสเขาบอกให้ไป
ได้พี่ ครับ
นะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับเดี๋ยวงั้นก็ฝากร้านตุ้ยการาจด้วยนะครับอยู่ที่หนองปลาคั่งเชียงใหม่นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเนาะ
ครับผม
ครับดีครับ
ครับสวัสดีครับ